GREAT Star Art Show วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตข่าวคราวในวงการศิลปะ Art News กับมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่น วิถีไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั่วไทย สี่ จังหวัด สี่ ภาค โชว์ของดีของเด่นของอร่อย ประเดิมที่แรกที่มหาสารคาม ต่อด้วยนครสวรรค์ สุพรรณบุรี และปิดท้ายที่สุราษฎร์ธานีเมืองใต้ ยกระดับเทศกาลประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น และแหล่งท่องเที่ยว สู่ระดับนานาชาติ สร้างงาน สร้างรายได้ ฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชน
การจัดงานมหกรรมแห่งชาตินะคะ วิถีถิ่นวิถีไทยอะค่ะเป็นไปตามนโยบายรัฐบาล มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นำวัฒนธรรมมาสร้างสรรค์เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจค่ะ ทางกระทรวงเราก็ได้ขับเคลื่อนตามนโยบาย เรามีทุนทางวัฒนธรรมที่เป็นศิลปะการแสดงรวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมีศักยภาพอยู่แล้ว จริงๆแล้วค่ะทั้งสี่ภาคที่จัดงานก็เป็นประเพณีของแต่ละภาคที่มีอยู่แล้วทั้งสิ้น เพียงแต่ในส่วนกลางเองก็เข้าไปสนับสนุนเพื่อยกระดับให้เป็นที่ยอมรับกว้างขวางทั้งในและต่างประเทศนะคะ ซึ่งท้องถิ่นแต่ละภาคก็เป็นประเพณีเดิม เพิ่มเติมก็คือไปยกระดับเพิ่มให้งานมีระดับที่มีความเข้มข้นมีส่วนร่วมทุกจังหวัดในแต่ละภาคค่ะ ครั้งล่าสุดค่ะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านค่ะ แล้วก็ทั้งชุมชนเครือข่ายก็มีความต้องการก็จะมาอยากจะจัดขึ้นบ่อยๆค่ะ นอกจากงานครั้งนี้งานมหกรรมแห่งชาติแล้วก็งานอื่นๆนะคะก็อยากจะให้มาช่วยทั้งเพราะว่าผู้ประกอบการเองศิลปินเองก็เจอประสบกับโควิดนะคะทางเราก็พยายามที่เข้าไปช่วยโดยเฉพาะศิลปินพื้นบ้านที่อยู่ในท้องที่ค่ะ นอกจากช่วยศิลปินพื้นบ้านแล้วก็ช่วยระบบสร้างมูลค่ากับระบบเศรษฐกิจของประเทศค่ะ ครั้งที่สามก็เพิ่มระดับความเข้มข้นขึ้นไปอีกนะคะ คิดว่าถ้าในเชิงของรายได้ ครั้งที่สามยอดก็ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีส่วนร่วมจากหน่วยงานระดับพื้นที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ความเป็นอยู่ของชุมชนของพื้นที่ก็ส่งผลกระทบตามมาค่ะ จังหวัดแรกเริ่มที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่บรมธาตุนาดูนค่ะ เริ่มวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ต่อมาก็จะไปที่ภาคเหนือช่วงตรุษจีนพอดีค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้งสี่ภาคก็นำอัตลักษณ์นำความโดดเด่นของแต่ละท้องที่มานำเสนอก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งที่เรากำลังจะขับเคลื่อนไปสู่นานาชาติค่ะ
สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะได้ใหม่ในรายการ GREAT Star Art Show สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม